ส่วนตัวผมคิดว่าแพ็คนี้ มันไม่ค่อยมีแรงจูงใจเท่าไหร่สำหรับผม กดทีละร้อยนะ มีพันทองก็กดสิบครั้งเนาะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเสียโอกาสไปหนึ่งครั้งก็ตามครับ ลองดูลองดูทุกคน ถ้ามันจะได้มันก็ได้แหละ หนึ่ง สอง และ สามครับ ออกมาแล้วเปิดเลยครับ ไป สปอตไลท์สี โอ้ยมาแล้ว โอ้ยมา yes ข้างในสีขาวอ่ะ เอาละครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้น CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีวันอังคารอันแสนสดใสครับทุกคน หมดกันไปกี่ทองครับสำหรับแพ็ค Spanish League Midfielder สำหรับแพ็คนี้ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมคิดว่าแพ็คนี้ มันไม่ค่อยมีแรงจูงใจเท่าไหร่สำหรับผม เพราะว่า หนึ่ง Creative Playmaker แค่เฉพาะในทีมหลักก็มีเยอะอยู่แล้ว สอง Hole Player ถ้าได้ก็ต้องเป็นอินเนสตา ถ้าเป็นชไนเดอร์ก็ ผมมีเดยองอยู่แล้วเป็น Hole Player แล้วก็มี เนตเวด พาเวลเนตเวดอยู่แล้วเป็น Hole Player สองตัว ในทีมนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่า คิดว่าไม่อยากจะลงทุนสักเท่าไหร่นะ ดูในทีมหลักของผมครับ เดยองเป็น Hole Player นะ แล้ว เนตเวดก็ Hole Player อ่ะแล้ว Creative Playmaker ก็ใช้เมสซี่ก็ได้นะเมสซี่เป็น deep lying forward นะร่างนี้ แต่ว่า Creative Playmaker ผมก็นี่ มีเดอะบอย เดอะบอยร้อยหนึ่ง ร้อยสองก็เหลือเฟือนะผมว่า ดูค่าพลังเดอะบอยก็ ก็เหลือเฟือนะ <laughs> จ่ายบอล จ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวเก้าเก้าเจ็ดร้อยอ่ะ ปั่นโค้งเก้าสองอ่ะอ่ะ ผมว่า เดอะบอย ก็โอเคละสำหรับผม แล้วมีนี่อีก นี่ มีบักโจอีก บักโจก็เป็น Creative Playmaker ครับ อ่ะ บักโจก็ร้อยสองแล้วนะร้อยสามนะดู อ่ะ ก็เลยแพ็ค Spanish League ก็เลยไม่ค่อยมีแรงจูงใจเท่าไหร่ นะครับ คลิปนี้ขอร่วมสนุกสัก พันทองก็พอ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เปิดแพ็คนี้ <laughs> ลองดูครับพันทองนะไอดีหลัก แล้ว showtime showtime ผมก็ยังไม่ได้โมซาร่านะ ไม่ถึงโมซาร่ายังไม่ได้ได้เฉพาะซอนฮึงมินตัวเดียว คลิปนี้ก็เลยร่วมสนุกแพ็คนี้สัก สักพันทองแต่ว่าจะกดทีละร้อยแล้วก็แบ่งไปกด showtime สักร้อยสองร้อยเนาะเผื่อฟลุกครับ โอเคคลิปนี้ผมใช้เน็ตมือถือในการเปิดแพ็คนะครับทุกคนถ้ามันหน่วงหน่อยก็ต้องขออภัยครับ มาลองดูกดทีละร้อยนะมีพันทองก็กดสิบครั้งเนาะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเสียโอกาสไปหนึ่งครั้งก็ตามครับ ลองดูลองดูทุกคนถ้ามันจะได้มันก็ได้แหละ <laughs> ขอให้ร้อยทองแตก แพ็คนี้ถ้าอยากได้ใครสักตัวหนึ่งก็คงจะเป็นอินเนสตาแหละครับ เพราะว่าเป็น hole player แล้วก็มีการครองบอลมีไม่ใช่มีการครองมีค่าพลังในการครองบอลที่ ถูกตาถูกใจผมพอสมควรเลย <laughs> โอเคครับ นะ ตัวอื่นก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ หรือไม่ก็ปลอบใจเป็นเอ่อใครอะ ตัวนี้ก็ได้โทนี่โครสนะร่างสุดท้ายในสีเสื้อเรอัลมาดริดครับ ทุกคนใครจะฝากเปิดทักมาได้ที่เพจ pes Thai by forfun Channel นะครับเปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็ donate ได้ที่ผมขึ้นให้หน้าจอในขณะนี้เลยครับ มา ทุกคนผมอยู่ริมถนนนะถ้ามีเสียงอะไรเล็ดลอดออกไปก็ต้องขออภัยครับ ลองเลยแล้วกันเนาะ ทีละร้อยนะครับสิบที <laughs> เดี๋ยวจะแบ่งไปสัก showtime สักร้อยสองร้อยเผื่อฟลุก สาม สี่ ห้าอยากได้อินเนสต้าครับ นอกนั้นก็ไม่เป็นไร เสียดายอะกาก้าไม่ใช่ hole player รอล่างมิลานอะกาก้า สาม สี่ ห้าครับ มา ลองดูถ้ามันจะได้มันก็ได้แหละ ไป สปอตไลท์สีดอกแรกมาเลย โอ้โหมืด มืดสนิท <laughs> มืดครับมืด ดอกที่สองครับมา อีกทีอีกทีดอกที่สองอีกที เอ่อ นี้แล้วกัน กด กดบนลงล่างนะหนึ่ง <laughs> ลองดู สอง อ่ะ สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามทุกคนใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ สอง สามโอเคแพ็คนี้หมดกันไปเท่าไหร่ลงทุนกันไหมหรือว่าอะไรยังไงก็เม้นบอกกันหน่อยครับร้อยทองได้อะไรอย่างนี้ หนึ่งสองสามไปครับ ร้อยที่สองสลับแพ็คนี้แตก เพียง ออกมาแล้ว โอ้โหขาว โอ้ย ขาว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อไปต่อไปต่อสักสามร้อยเดี๋ยวสลับไปที่ showtime เนาะ มา อ้าหน่วงหน่อยนะ เอายังไงดีรอบนี้ กดล่างขึ้นบนบ้างอะ ทีละร้อยแล้วกัน หนึ่งไม่ใช่ทีละร้อย ทีเดียวแล้วกันสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เว้นตัว epic ไว้ ลองดู หนึ่งสองสามเอา หนึ่งสองสามไปครับ มันเป็นความเชื่อทุกคน แล้วก็โอ้โห มืดสนิท ขาวจั๊วด้านในขาวจั๊ว โอ้โห ยากแหละยากแหละ สองสามร้อยไม่มีละไอดีหลักของผมสองสามร้อยนะ มีแพ็คโรนัลโดบ้าง ที่เปิด สองสามร้อยได้อะโรนัลโดเอ่อ Big Time ไหม Showtime หรือ Big Time จำไม่ได้ Showtime โรนัลโดเนาะ อ่าตอนนี้สามร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวขอสลับไปที่ showtime สักสักร้อยเนาะ มา showtime สักร้อยครับ อยากได้บางโม อยากได้บางโม ขอให้บางโมมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สามโอเค พอแค่นี้ ร้อยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไปครับ พลุมา โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าร่วมสนุกกันไป ไอ้ดีหลักนะทุกคน <laughs> ไม่ได้แล้วมั้งผมว่า สลับไปที่แพ็ค ผีกาก้าครับ แต่ไม่ได้อยากได้ผีกาก้า ขออินเนสต้านะแพ็คนี้ ขออินเนสต้าครับ มากดด้านนอก หนึ่ง หน่วงเลยนะ สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง เอา สาม ไปครับ แตก โอ้โห มืด มืดสนิท ทำไมมันมืดจังครับ โอ้ย เท่าไหร่ละครึ่งทางแล้วทุกคน ห้าร้อยทอง มาไปต่อครับ เอาไงดีสลับลงล่างบ้างเนาะ สลับลงล่างบ้างนะครับ มา มา ไหนดูดิ ขอดูหน่อยดิ โอ้โห โอเค อ่ะ หน้าจอเนี่ย เอาไงดีวะ กดสลับกันแล้วกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคพอ ลองดู หนึ่ง สอง สามไปครับ แล้วก็ โอ้โหทุกคน มืดสนิทครับมืดสนิท <laughs> โอ้ย มาครับขอสลับไปแพ็ค showtime อีกสักร้อยเนาะ showtime นะครับกดนอกแตกนอกเลยดิ หนึ่ง สอง สามและ หนึ่งสองสามไปครับ พลุมา โอ้โห ไม่ได้แหละผมว่า พันทองถ้าได้ก็ดวงดีเกินอ่ะ สามร้อยทองสุดท้ายครับทุกคน สามร้อยทองสุดท้าย มา ขอลุ้นอินเนสต้านี่แหละ ถ้าได้ก็อยากได้ตัวนี้ตัวเดียวครับ ตัวอื่นไม่ได้อยากได้นะ <laughs> เอ้ย กลับขึ้นมาข้างบนมา เอาเดี๋ยวนะ โอเค กลับขึ้นมาข้างบนครับ แล้วกด แถวล่างแล้วกันเนาะแถวล่างทั้งหมดเลยครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง และ หนึ่ง สอง และ หนึ่งเอา สองมา มา หนึ่ง สองสามไปครับ สปอตไลท์สี มา โอ้มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยขาวหลายรอบแล้วนะ แม่ เอาละครับทุกคนสองร้อยทองสุดท้าย คุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม <laughs> เปิดได้ไหมภายใต้งบพันทอง แถมมีฉีกไปที่ showtime อีก <laughs> ผมว่ามันจะมาร้อยนี้แหละ มันจะมาร้อยนี้แหละ ส่วนมากก็จะมาประมาณสัก สองร้อยทองสุดท้ายหรือว่าร้อยทองสุดท้ายอะทุกคน ปกติแล้วไอดีหลักผมจะไม่เติมทีละเยอะๆนะ ผมจะไม่เล่น ทุ่ม สักเท่าไหร่ ถ้าเป็นถ้าเป็นแพ็คปกติก็จะเติมก็จะ ลุ้นสนุกสักพันทอง หรือไม่ก็ ถ้าอยากอยากจะเพิ่มหน่อยก็ประมาณไม่เกิน สองพัน ทองอะไรประมาณนี้ครับ แต่ แต่ถ้าเป็น แพ็คที่อยากได้จริงๆก็ก็เกินนะครับก็เกิน เกิน สองพัน ทอง ส่วนมากแพ็คส่วนมากก็จะร่วมสนุกประมาณนี้บางแพ็คก็ สี่ห้าร้อยทองก็มีนะ มาลองดูครับอีกทีอีกที หนึ่ง เอาแถวบนสอง สามเมื่อกี้เอาแถวล่างเนาะ รอบนี้เอาแถวบนครับหนึ่ง สอง สามครับ มา จัดไป ถ้ามันจะได้มันก็ได้แหละ หนึ่งสองสาม ไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วก็โอ้โหหน่วงมากเป็นมือถือครับทุกคน โอ้ยมืดสนิท มืดสนิท ข้างในขาวจั๊วะแบบนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ โอ้ย หมดสิทธิ์แล้วครับแพ็คนี้ผมว่าผมคงไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า แพ็คนี้ไม่ค่อยมีแรงจูงใจเท่าไหร่ ร้อยทองสุดท้าย สำหรับแพ็คนี้ ไม่ได้ก็จบนะครับ เอายังไงดีวะ เอางี้กด epic ทุกตัวแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง และ สามครับ ออกมาแล้วเปิดเลยครับ ไป สปอตไลท์สี โอ้ยมาแล้ว โอ้ยมา yes ข้างในสีขาวอ่ะ เอาละครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นแล้วขออินเนสสีขาวโอ้โหริคาโดกาก้าครับโอ้ yes เทที playmaker ทุกคน วู้ วู้ เฮ้ย แม่อยากได้อินเนสตานะ แต่ก็โอเค พันทอง ได้ผีกาก้ามาเป็น creative playmaker ที่ในร่างของ เอ่อเออาร์มาดริดนะครับโอ้ ผมว่า แหมผิดพลาดเป้าไปนิดนึงนะ ผมพลาดเป้ามาหลายแพ็คแล้วนะทุกคน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเปิดให้ เอ่อ เอฟ ซี ก็ตาม เปิดให้ตัวเอง ก็ก็ตามนะครับแพ็ค showtime ก็ได้ซอนมาอีกตัวหนึ่ง เอฟ ซี ก็ไม่ได้ซอนนะอยากได้ซอนแต่ไม่ได้ซอน แต่ ไอดีหลักของผมอยากได้ โมซาร่าแต่กลับไปได้ซอนเอ้า เหมือนโคแกล้งผมอ่ะทุกคน ดู โอ้โห ผีกาก้าครับ ตอนนี้อัพ ฟรีไม่ใช่อัพฟรีตอนนี้ reset ค่าพลังฟรีก็หมดไปแล้วนะ ถ้าจะอัพอะไรก็ทบทวนการอัพให้ดีอีกทีนะมาไหนๆก็เปิดได้ละไปอัพเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ เอ เอฟ เอฟ มีพาเวลเนเวตครองตำแหน่งอยู่แล้วนะครับยึดตัวจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพาเวลเนเวต ก็คือสองแถวสองใจบอลซ้ายใจบอลขวายิงซ้ายยิงขวาได้หมดนะ แต่กาก้ามาอีกก็โอ้โห คือมันล้นทีมแล้วทุกคนดูแบ็คแฮมยังยืนยืนเป็น <laughs> ไม่ใช่ตัวสำรองอ่ะหลุดตัวสำรองไปเลยครับแบ็คแฮม โอ้ แบ็คแฮมนี่ผมก็เยอะอยู่นะหมดเยอะอยู่นะ สามสี่พันทองอ่ะ ถ้าจะไม่ผิด น่าจะเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่พันครับสี่พันทอง มา ผีกาก้าครับลองดู ริคาโดกาก้าดูเคทีเพมเบเกอร์มีสองตัว แล้วก็เดอะบอยตอนนี้ ร้อยสองฟอร์ม A ด้วย นะ เอาใครออกล่ะทีนี้ เอาใครออกล่ะทีนี้กองหน้าก็ล้นทีมโอ้ เดอะบอยออกไปก่อนแล้วกัน อ่ะ จับมายืนครับโอเค ริคาโดกาก้า อัพเลยนะ ผมน่าจะอัพ ปกติแหละทุกคน ใช้เทคนิคโปรแกรมเยอะอยู่นะแสนหนึ่งทุน มา มาลองกาก้าร้อยสองกันนะครับ ถ้ากด auto up อ่ะ จะได้สี่แปดสิบสอง แบบนี้นะ ถ้ากด auto up จะได้สี่แปดสิบสองแปดแปดครับ อ่ะ ค่าพลังก็จะได้ตามนี้ร้อยสอง นี่ เจ็ดสิบเก้า เอ่อความแข็งแกร่งจะได้เจ็ดสิบเก้านะ เกมรุกแปดสิบ การของบอลเลี้ยงบอลก็เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าหนึ่ง ส่งสั้นส่งยาวเก้าสิบเอ็ด แปดสิบห้า finishing แปดสิบห้า ปั่นโค้ง แปดสิบสาม ลูกโหม่งไม่ได้นะทุกคน หกสิบกว่าครับ set piece ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ speed เก้าสอง speed ต้น เก้าหนึ่ง kicking power เก้าสาม อืม stamina แปดสิบห้า Creative Playmaker ผมน่าจะจับลงตัวสำรองครับ น่าจะจับลงตัวสำรอง <laughs> เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวขอปรับนิดนึง ขอปรับนิดนึง เอาเป็น อันนี้ออก อ่ะ Lower Body Strength ออกสักหนึ่งแต้มนะ แล้วไปใส่ที่ Shooting ครับ ขอเพิ่ม Finishing นิดนึง Finishing เป็น แปดสิบหก ครับ และ speed ก็ เก้าหนึ่ง speed ต้น เก้าหนึ่ง แต่ถ้า Boost โค้ชอลองโซก็จะได้ เก้าสอง นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ดูทุกคนดูตำแหน่ง เอส เอส จะได้ หนึ่งร้อยสาม นะ แต่ถ้ายืนจริงๆก็คงจะเป็น หนึ่งร้อยสอง เหมือนเดิมแหละ อ่ะ ตามนี้แล้วกันเนาะ ไปครับ โอเค นี่นะ Lower Body Strength ลงมา ประมาณนี้แล้วกัน ห้า แปด สิบสอง แปด เจ็ด ประมาณนี้นะ จัดเลยครับ ไป อ่ะ ร้อยสองเหมือนเดิมครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย